สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้มาพบกับรายการคุยกับทนายปีเตอร์นะครับ สาระน่ารู้ทางข้อกฎหมาย วันละเรื่องวันละราวนะครับ ก็สั้นๆไม่เกิน ห้า นาที เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ความรู้ทางกฎหมายแบบชาวบ้านชาวบ้านแล้วก็แล้วก็เอาไปใช้ได้นะครับเอาไปใช้ได้แบบง่ายๆ ฟังง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ เอาไปใช้ได้แบบง่ายๆ นี่คือคอนเซปต์ของรายการคุยกับทนายปีเตอร์นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนะเข้ามาสู่เนื้อหาสาระที่ผมอยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนควรรู้ไว้นะครับ ควรรู้ไว้ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามรู้ไว้ ใช่ว่าใส่บาแบกหามรู้ไว้แล้วเอาไปใช้ได้แบบง่ายๆเลย กรณีดังกล่าวนี้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนเกิดขึ้นกับท่านหลายๆท่านมาแล้วนะครับ ในกรณีที่ท่านตกเป็นผู้เสียหายในคดีอาญา ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับคำว่าตกเป็นผู้เสียหายในคดีอาญาหมายถึงอะไร หมายถึงว่ามีการกระทำความผิดทางอาญาเกิดขึ้น เช่น ท่านถูกรถชน นะท่านถูกรถชนนะได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตนะหรือบาดเจ็บสาหัสหรือบาดเจ็บไม่สาหัสก็ตาม หรือท่านถูกตีรันฟันแดงฟันแทงนะไปเที่ยวงานกาชาดไปเที่ยวงานสงกรานต์ถูกลูกหลงถูกตีรันฟันแทง ปรากฏว่าท่านได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิต หรือบาดเจ็บสาหัสไม่เจ็บสาหัสก็ตาม เหล่านี้นะครับเหล่านี้เขาเรียกว่าค่าเสียหายทางแพ่ง ซึ่งเราในฐานะเป็นผู้เสียหายเรามีสิทธิ์ที่จะเรียกให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยหรือเรียกให้ฝ่ายที่กระทำความผิดชดใช้ให้แก่เรา เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการขั้นตอนนี้เนี่ยมันก็จะมาเกี่ยวพันกับท่านนะกับพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้เสียหาย เวลาที่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นนะครับท่านผู้ชม ตำรวจมีหน้าที่ในการสอบสวนสืบสวนนะเมื่อตำรวจสอบสวนสืบสวนเสร็จแล้วนะครับตำรวจก็จะสรุปสำนวนส่งไปที่พนักงานอัยการพนักงานรับสำนวนจากตำรวจแล้วดูแล้วสำนวนตำรวจโอเคสำนวนตำรวจสมบูรณ์ถ้าไม่สมบูรณ์ก็สั่งสอบเพิ่มเติมเมื่อสั่งสอบเพิ่มเติมแล้วส่งกลับมาที่อัยการอัยการเห็นว่าสมบูรณ์แล้วก็สั่งฟ้องตามที่พนักงานสอบสวนหรือตำรวจทำมา ก็นำตัวผู้ต้องหาไปฟ้องเมื่อฟ้องแล้วก็ตกเป็นจำเลยนะผู้ต้องหาตกเป็นจำเลยในชั้นศาลกระบวนการที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนที่ตกเป็นผู้เสียหายทางแพ่งในคดีอาญาเนี่ยเริ่มขึ้นแล้วนะครับเริ่มขึ้นยังไงท่านมีสิทธิ์ที่จะไปเรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่งที่ศาลได้ เพราะฉะนั้นเมื่อพนักงานสอบสวนส่งไปที่อัยการการส่งฟ้องอัยการจะมีหนังสือแจ้งมาที่ท่านว่าท่านเป็นผู้เสียหายในคดีนี้ ก็ขอให้ท่านไปยื่นคำร้องขอใช้สิทธิ์ในการเรียกค่าเสียหายทางแพ่งพร้อมกับคดีอาญา การใช้สิทธิ์เรียกค่าเสียหายทางทางแพ่งพร้อมกับคดีอาญามีข้อดีตรงไหน มีข้อดีตรงที่ท่านไม่ต้องฟ้องคดีแพ่งแยกต่างหาก สองท่านไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาล สามท่านอาจจะไม่ต้องเสียค่าทนายความ ถ้าท่านไม่ได้จ้างทนายความเข้าไปในคดี ตรงนี้แหละครับกรณีที่ผมจะพูดในวันนี้คืออะไร ก็คือว่าเมื่อพนักงานอัยการฟ้องแล้วพนักงานอัยการก็ส่งหนังสือแจ้งท่านศาลก็จะส่งหนังสือแจ้งท่านว่าท่านเป็นผู้เสียหาย ให้ท่านไปยื่นคำร้องขอให้ทางฝ่ายผู้กระทำความผิดชดใช้ค่าเสียหายเรา พี่น้องประชาชนก็ถามทนายปีเตอร์โอ้ทำไงดีทนายปีเตอร์ศาลมีหนังสือส่งมาอย่างนี้อัยการมีหนังสือส่งมาอย่างนี้จะทำไงดี นะอันดับแรกเลยครับไม่ต้องตกอกตกใจง่ายนิดเดียว นะครับง่ายนิดเดียวถ้าท่านมีค่าเสียหายอยู่ในมือแล้วท่านมีพยานหลักฐานมีเอกสารเกี่ยวค่าเสียหายอยู่ในมือแล้วท่านไปที่ศาลไปยื่นคำร้องที่ศาลได้ ถ้าท่านเขียนคำร้องไม่เป็นท่านถามเจ้าหน้าที่ศาลนะถามเจ้าหน้าที่ศาลถ้าถ้าเจ้าหน้าที่ศาล อธิบายแล้วท่านยังเขียนไม่เป็นท่านก็ขอร้องเจ้าหน้าที่ศาลเขียนให้ก็ได้หรือถ้าเจ้าหน้าที่ศาลท่านบอกท่านงานเยอะท่านเขียนให้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรท่านยังมีทางออกอีกทางหนึ่งที่ผมอยากจะนำไปเรียนให้ทุกท่านทราบในวันนี้คืออะไรในวันนี้ทางออกของพวกเราคืออะไรหากเราเป็นผู้เสียหายเราไม่มีทนายที่จะไปเรียกร้องค่าเสียหายเราได้เนี่ยเราสามารถใช้สิทธิ์ขอทนายจากศาลได้ เราสามารถใช้สิทธิ์ขอทนายจากศาลได้เราขอทนายมาทำอะไรเราขอทนายมาเพื่อเขียนคำร้องเรียกค่าเสียหายเราเราขอทนายมาทำไมเราขอทนายมาเพื่อ นำสืบพยานในคำร้องที่เราเรียกค่าเสียหายไปเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับท่านผู้ชมเพราะว่าเวลาที่เราเรียกค่าเสียหายไปในคดีอาญาเราบอกว่าเราเสียหายอย่างงู้นเสียหายอย่างนี้นะค่าทำศพค่าขาดอุปการะเลี้ยงดูค่ารักษาพยาบาลค่า ค่าขาดประโยชน์ไอ้สิ่งเหล่านี้เราต้องสืบให้ศาลเห็น เพราะฉะนั้นลำพังแค่เราเขียนคำร้องไปพอถึงเวลาที่สืบเราไม่มีพยานหลักฐานไปสืบศาลก็ไม่ให้เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องมีทนายนะเราจำเป็นจะต้องมีทนายทีนี้พี่น้องประชาชนยากจนข้นแค้นนะครับไม่มีปัญญาที่จะไปจ้างทนายก็สามารถที่จะขอให้ทนายไอ้ขอให้ศาลตั้งทนายให้ได้นะสามารถที่จะขอให้ศาลตั้งทนายได้เพราะฉะนั้นวันแรกที่วันแรกที่ที่ที่ศาลนัดเนี่ยแล้วท่านต้องไปศาลนะเมื่อไปศาลแล้วถ้าท่านต้องการทนายท่านต้องร้องต่อศาลว่าขอให้ศาลตั้งทนายให้ เพื่อที่จะช่วยให้เราเพื่อที่ช่วยเราในการเรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่ง นะศาลท่านก็จะตั้งทนายให้เมื่อได้ทนายแล้วทนายก็จะมาทำหน้าที่ในการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆอาจจะต้องเขียนคำร้องเพิ่มเติมหรือเขียนคำร้องใหม่เพื่อให้เราได้รับค่าเสียหายทางแพ่งอย่างครบถ้วน นะครับเมื่อถึงเวลาที่จะสืบพยานทนายความก็จะทำหน้าที่นะในการสืบพยานในการเตรียมพยานให้เรา ตรงนี้แหละทนายจะมีบทบาทที่สำคัญในการที่จะทำให้เราได้รับชดใช้ค่าเสียหายเต็มตามจำนวนหรือในจำนวนที่เหมาะสมในจำนวนที่สูงเพราะถ้าเราไม่สืบให้ศาลเห็นศาลก็ไม่สามารถที่จะพิพากษาให้เราได้รับความเสียหายตามที่เราต้องการได้หรือตามที่เราเสียหายจริงได้ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผมนำมาเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รู้ว่าถ้าเป็นกรณีอย่างนี้ เราไม่หมดสิ้นหนทางเรายังมีหนทางที่จะพึ่งไปพึ่งบารมีศาลได้โดยไปขอทนายที่ศาลถามว่าเสียค่าใช้จ่ายไหมถ้าศาลตั้งให้ทนายถ้าศาลตั้งทนายให้พี่น้องประชาชนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายศาลจะเป็นคนจ่ายค่าตอบแทนให้กับทนายเอง เพราะฉะนั้นก็เป็นทางเลือกหรือเป็นทางออกเป็นทางรอดของพี่น้องประชาชนที่มีความยากลำบากในการที่จะต้องจ้างทนายไปเรียกร้องสิทธิ์ตรงนี้นะครับเป็นไงครับฟังทนายปีเตอร์พูดแล้วโอ้นะนะเป็นหนทางที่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 พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านเกิดคดีความเป็นมีคนมากระทำความผิดทางอาญากับท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องตีรันฟันแทงกันหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคดีอาญาแล้วท่านตกเป็นผู้เสียหายเนี่ยแล้วท่านประสงค์ที่จะเรียกร้องค่าเสียหายแล้วท่านอยากได้ทนายความที่จะไปช่วยท่านเรียกร้องค่าเสียหายท่านมีสิทธิ์ที่จะขอทนายความจากศาลได้นะครับจำไว้เลยท่านมีสิทธิ์ที่จะขอทนายความจากศาลได้ไปแถลงศาลด้วยตนเองเลยครับในวันแรกที่ศาลนัดนะไปแถลงศาลว่าขอมีทนายความเพื่อที่จะมาช่วยดูแลเรียกร้องค่าเสียหายกลับให้ท่านให้กับท่านตรงนี้ เห็นไหมครับนะ พูดง่ายๆเข้าใจง่ายๆเอาไปใช้แบบง่ายๆนะเอาไปใช้แบบง่ายๆนี่แหละครับคือสาระน่ารู้กับรายการคุยกับทนายปีเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นติดตามชมนะทางช่องของทนายปีเตอร์หรือทางเพจหรือทาง Facebook ของทนายปีเตอร์ได้ตลอดไปนะครับก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังวันละเรื่องวันละเรื่องเป็นเรื่องเรื่องที่พี่น้องประชาชนหรือใกล้ตัวพี่น้องประชาชนมากที่สุดเพื่อที่พี่น้องประชาชนจะได้เอาไปใช้และเกิดประโยชน์ในทางปฏิบัติอย่างแท้จริงเอาละครับวันนี้หมดเวลาหมดหมดเวลานะครับพบกันโอกาสหน้ากราบลาแล้วครับสวัสดีครับ